สวัสดีค่ะ ชื่อเบสค่ะ ภัทรารวีเบ้าสุวรรณค่ะ ก็อายุ 19 ปีค่ะ เป็นรองอันดับ 2 Miss Teen Thailand ปี 2013 ค่ะ ในเรื่องค่ะ รับบทเป็นสาค่ะ หรือว่าสารีนานั่นเองค่ะ ก็เข้าโครงเรื่องทั้งหมดนะคะ ก็มาจากเรื่องจริงของพี่สาเลยค่ะ เหมือนกับเบส นี่ก็คือเป็นคนที่ถ่ายทอดชีวิตและเรื่องราวของพี่สา หญิงสาวชาวใต้ที่เกิดอยู่ที่ปัตตานี แล้วก็ได้เรียนได้รับทุนให้ไปเรียนที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ตัว character ของสาเนี่ยจะเป็นคนที่ขี้อายค่ะ ไม่ค่อยพูดแล้วก็เรียบร้อยค่ะ เป็นคนนุ่มนุ่มนวลแต่ค่อนข้างขัดกับตัวจริงพอสมควรเลย เพราะว่าเบสเป็นคนที่พูดจาฉะฉาน แล้วก็ กล้าแสดงออกค่ะ ฉะนั้นก็คือต้องทำการบ้านกับโจทย์ตรงนี้ค่ะ ก็ค่อนข้างยากเลยค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าพอเบสได้เข้าไปในกองอะค่ะ เพื่อนๆที่เข้าเซตในเข้าฉากด้วยกันที่เป็นชาวมุสลิมก็คือสอนทำทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดการทำความเคารพเบสได้รับความเป็นกันเองเป็นอย่างมากเลยค่ะ กับ การเข้าไปในกองในครั้งนี้ แล้วชาวมุสลิมก็น่ารักกับเบสมากๆทุกคนเลยค่ะ เอาตรงๆนะคะ ครั้งแรกที่รู้ว่าต้องไปถ่ายที่ปัตตานีวันหนึ่งนี่ถึงมันจะเป็นแค่1วันแต่เบสก็รู้สึกกลัวมากเพราะด้วยความที่ว่าเราอยู่กรุงเทพเราได้รับข่าวสาร พอรู้ว่าต้องไปถึงที่นี่มันก็กลัวเหมือนกันนะแบบเราเอาตัวเองไปเสี่ยงหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่พอเบสได้มาอยู่ตรงปัตตานีเนี่ยวันหนึ่งทำให้รู้เลยค่ะว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย แล้วก็ ทุกๆคนเป็นกันเองเป็นอย่างมากเลย อย่างเช่น prop เราขาดอะไรเงี้ยเราไปถามหาคนแถวนั้นได้เลยค่ะเขาก็ยินดีที่จะช่วยเราคือมันโอเคมากๆ แล้วก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย มันเหมือนเป็นหนึ่งจังหวัดที่ มีข่าวร้ายๆมากขึ้นทำให้คนก็ไม่กล้าที่จะมาท่องเที่ยว แต่อยากให้ทุกๆคนนะคะ ลองเปิดใจแล้วกลับมาที่จังหวัดปัตตานีดูค่ะ มันจริงน่ารักมาก แล้วสถานที่ก็สวยงาม ทะเลสวยมากเลยค่ะ ความประทับใจที่ได้มาทำงานที่นี่ครั้งนี้นะคะ เบสได้รับความประทับใจจากสถานที่จากเพื่อนร่วมงานค่ะ แล้วก็ความเป็นกันเองของคนในกองที่ช่วยเบสในการทำงานครั้งนี้ เหมือนเรามาทำงานแล้วเราก็ได้ไปเที่ยวที่ต่างๆด้วยทุกอย่างเลยค่ะ โดยเฉพาะมิตรภาพจากเพื่อนมุสลิมที่เขามีให้ มันหาที่ไหนไม่ได้จริงๆ เบสไม่คิดว่าเราเป็นไทยพุทธจะเกิดการแบ่งแยกหรือเปล่าแต่ไม่เลย เขากลับเป็นฝ่ายที่ยื่นมือเข้ามาหาเราก่อน แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเราตลอดเวลา มันจะมีอันนึงที่เบสไปทะเลค่ะ มันจะเป็นซีนที่เบสได้เข้าไปแล้วไปเห็นเรือกอและครั้งแรก แล้วก็ได้ไปเห็นชีวิตของคนในแหล่งตรงนั้นว่าเขาอยู่กันยังไง แบบชายทะเลชายหาดเนี่ย คนที่เขาหาปลาคนที่เขาหาอะไรเขาทำกันยังไงมันเหมือนเป็นความรู้ใหม่ให้กับเบสเป็นมุมที่สะท้อนให้เราเห็นด้วยตัวเองแล้วเราก็รู้สึกตั้งคำถามว่าอ๋อแบบนี้นี่เองที่เขาอยู่กันจริงๆมัน ไม่น่ากลัวเลย
แล้วระหว่างทางที่ได้ถ่ายที่ทะเลก็จะเจอพี่ทหารที่เขาให้ความร่วมมือกับการถ่ายทำด้วย ซึ่งน่ารักมากๆเขายังพูดกับทางกองอยู่เลยว่าเอาเบอร์เขาไปไหมถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะเขายินดีที่จะช่วยเสมอแต่พี่เขาน่ารักมากๆเลยค่ะ
สถานที่จริงอีกหนึ่งสถานที่ที่ขาดไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่ามันประทับใจมากคือ ที่มหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาค่ะ ยิ่งใหญ่มากคือมันใหญ่แล้วมันก็มีโดมสูงๆมันสวยงามมากเลยค่ะ แล้วเราก็ได้ไปทำงานที่นั่นวันหนึ่งเต็มๆเลย เบสก็ขอฝากนะคะหนังสั้นเรื่องแรกของเบสที่เบสเล่นก็คือเรื่องกลัวนั่นเองค่ะ เป็นการถ่ายทอดชีวิตและเรื่องราวนะคะของเด็กที่อยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็ในด้านของศาสนาที่สะท้อนว่าจริงๆแล้วมันไม่มีเส้นอะไรกีดกั้นเลยระหว่างความเป็นไทยพุทธและมุสลิมอยากให้ทุกคนลองติดตามดูนะคะฝากด้วยนะคะ
แย้มหัวใจของเธอ ออกมาหาฉันหน่อย สิ่งที่เฝ้ารอคอย มีคำตอบของคำถาม ฉันอยากโอบกอดเธอ ดังแผ่นฟ้าโอบกอดแผ่นน้ำ ให้รักและความเข้าใจนิยามหัวใจงดงามของเรา